ในวันนี้นะครับหมอมีวิธีการฝึกนั่ง Carseat สำหรับลูกๆนะครับ
จะนั่งยังไงให้ลูกไม่งอแงนะครับ นั่งได้นานนะครับ
พร้อมเดินทางครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ดอกเตอร์ Daddy คุณหมอพ่อลูกอ่อนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมหมอโอมนะครับป๊าป๊าน้องไอชินั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการฝึกนั่ง Carseat สำหรับลูกๆนะครับ จะนั่งยังไงให้ลูกไม่งอแงนะครับ นั่งได้นานนะครับ เรามีเคล็ดลับทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแต่ละข้อกันเลยนะครับสำหรับเคล็ดลับทั้ง ห้า ข้อนะครับของการฝึกลูกนั่ง Carseat เราไปเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะข้อแรกนะครับ เราก็ต้องฝึกให้ลูกเนี่ยนั่ง Carseat ยิ่งเร็วยิ่งดีนั่นเองนะครับ คุณพ่อคุณแม่คนไหนนะจำเป็นต้องพาลูกนั่งรถเดินทางตั้งแต่แรกเกิดนะครับ ก็ต้องฝึกให้ลูกเนี่ยนั่ง Carseat ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเรียนรู้วิธีการใช้ Carseat แต่ละยี่ห้อ แต่ละรุ่นให้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะครับ สามารถปรับสายรัดเข็มขัดเนี่ยให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมได้นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นเนาะต้องเรียนรู้วิธีการล็อกปลดล็อกเข็มขัดเนี่ยอย่างถูกวิธีนะครับ การที่จะพาลูกเนี่ยเดินทางตั้งแต่แรกเกิดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องติดตั้ง Carseat ให้เหมาะสมกับเด็กแรกเกิดนะครับ โดยอาจจะต้องติดตั้งที่บริเวณเบาะหลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องหันหน้าเข้าเบาะเท่านั้นเช่นกัน เพราะว่าเราไม่ควรหันหลังเนี่ยให้เบาะก่อนที่อายุจะเกิน หนึ่งถึงสอง ขวบนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ยิ่งฝึกนั่งเร็ว ยิ่งดี ลูกยิ่งคุ้นเคยแล้วก็ชินนั่นเองนะครับต่อไปนะครับ ข้อที่สอง เราก็ต้องเตรียมตัวลูกนะครับให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะนั่ง Carseat เดินทางนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่งอแงร้องไห้จากสาเหตุอื่นๆนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหิวนมนะครับ เราก็ต้องมีการป้อนนมกินนมก่อนที่จะนั่ง Carseat ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ร้องงอแงเพราะอาการหิวนมนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ต้องเช็คเรื่องความชื้น เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เรียบร้อยนะครับ เช็คลูกดูว่าลูกอยู่ในอารมณ์ที่ดีเหมาะสมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าลูกอารมณ์ไม่ดีอยู่ง่วงนอนจนเกินไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ลูกเนี่ยงอแงแล้วก็อยู่ไม่สุขไม่สามารถนั่ง Carseat ได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยให้พร้อมนะครับในการพาลูกนั่ง Carseat นะครับ อย่างที่หมอบอกไปนะครับ เราต้องศึกษาวิธีการใช้ Carseat ของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมาให้ถูกวิธีก่อนนะครับ แล้วก็ชำนาญก่อนนั่นเองนะครับ ให้ความสำคัญกับการนั่ง Carseat นะครับ ก็คือนอกจากตัวเราเองและเราก็ยังต้องบอกคนในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ผู้ใหญ่ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างกังวลเนาะเวลาที่ลูกร้องงอแงขณะอยู่ใน Carseat นะครับ ก็จะรีบร้อนเอาลูกอุ้มลูกออกมานะครับ แล้วก็โอ๋นะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นวิธีที่ผิดนะครับ ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับ ว่าการนั่ง Carseat เนี่ยจำเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องปฏิบัติยังไงนะครับ เมื่อลูกมีการงอแงหรือพยายามออกจาก Carseat นั่นเองนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องใจแข็งนะครับ ต้องอดทน เพราะว่าเมื่อลูกงอแงเนาะ บางครั้งงอแงดีดตัวอยากออกจาก Carseat นะครับ แต่ว่าเนื่องจากเรากำลังเดินทางอยู่เนาะ รถกำลังเคลื่อนที่อยู่ ดังนั้นการที่เราอุ้มออกมาทันทีมันก็ ผิดวิธีนะครับถือว่าทำให้ลูกเนี่ยไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับเราอาจจะต้องหาวิธีในการปลอบลูกนะครับเริ่มจากอาจจะคุยเล่นกับลูกนะครับหรือหากิจกรรมของเล่นอื่นๆนะมาเล่นกับลูกให้เกิดการเพลิดเพลินนะครับเพื่อให้ลูกเนี่ยหยุดงอแงนะครับแล้วสามารถนั่ง Carseat ต่อไปได้นั่นเองนะครับนานเข้านานเข้านะครับพานั่ง Carseat บ่อยๆเข้าลูกก็จะเริ่มชินกับ Carseat แล้วก็จะค่อยๆงอแงลดลงนั่นเองนะครับผม ข้อที่สี่นะครับก็คือสภาพแวดล้อมนะครับบรรยากาศภายในรถนะครับแล้วก็อุณหภูมิในรถเนี่ยต้องเหมาะสมนะครับไม่ร้อนหรือว่าไม่หนาวจนเกินไปนะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้าก็คือ Carseat ต้องดีนะครับได้มาตรฐานนะครับแล้วก็เหมาะสมกับลูกนั่นเองนะครับเพราะว่าในแต่ละช่วงอายุนะครับความเหมาะสมของ Carseat ก็จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับตัว Carseat นะครับก็มีหลายยี่ห้อเนาะที่ได้มาตรฐานนะครับรับรองเรื่องความปลอดภัยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถดูรีวิวแล้วก็ศึกษารายละเอียดของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อได้นั่นเองนะครับแต่สำหรับของหมอเนาะที่หมอใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับหมอก็เลือกของ Apramo นะครับรุ่น UNIque นั่นเองนะครับถามว่ามันดียังไงนะครับลำดับแรกเลยก็คือผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบรนด์จากเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็มีระบบติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX นะครับสามารถติดตั้งได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับปลอดภัยนั่นเองนะครับตัว Apramo UNIQUE เนี่ยที่หมอใช้อยู่เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ สิบสอง ปีเลยนะครับนอกจากนั้นนะครับฟังก์ชันยังสามารถหมุนได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับโดยที่จะมีระบบล็อกอัตโนมัติทั้งสี่ด้านนะครับทุก เก้าสิบ องศานะครับเวลาเราหมุนไปทุก เก้าสิบ องศาก็จะมีการล็อกอัตโนมัตินั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถปรับเอนนอนได้สี่ระดับเลยนะครับเหมาะแก่การปรับนอนให้กับลูกของเรานะครับโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดหรือเด็กที่อายุน้อยกว่าห้าเดือนเนาะบางครั้งเราก็อาจจะต้องปรับนอนเพื่อให้เหมาะสมกับเด็กแรกเกิดนะครับเพราะว่าเด็กยังไม่สามารถรับน้ำหนักถ้าเป็นท่านั่งได้เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีระบบ Beep Belt Buckle นะครับก็คือจะมีระบบเสียงเตือนเข็มขัดนิรภัยนะครับเมื่อมีการถอดเข็มขัดนิรภัยออกนั่นเองถามว่าดียังไงนะครับสมมติลูกเราโตและรู้เรื่องแล้วนะครับบังเอิญลูกเนี่ยไปกดเอาเข็มขัดนิรภัยออกนะครับก็จะมีระบบเสียงเนี้ยเตือนขึ้นมานะครับว่ามีการถอดเข็มขัดนิรภัยเกิดขึ้นนะครับคุณพ่อคุณแม่จะได้รับรู้แล้วก็จัดการรัดเข็มขัดนิรภัยให้ลูกใหม่นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าตัว Carseat ของ Apramo รุ่น UNIQUE เนี่ยถือว่าครบจบในรุ่นเดียวเลยนะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กจน สิบสอง ปีเลยนะครับเหมาะมากนะครับซื้อตัวเดียวก็อยู่ได้นานเลยนะครับจะเห็นว่าน้องไอชินะครับโอ้ชอบมากเลยนะครับปกติก่อนหน้านี้เนี่ยใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับน้องงอแงร้องไห้นะครับพอเปลี่ยนมาใช้ Apramo รุ่น UNIQUE นะครับก็อยู่ได้สบายนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่ร้องงอแงเลยนะครับก็ลองไปดูรีวิวกันได้นะครับ
ที่หมามีชอบมากเลยก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ทำให้ดูเลยนะคะ มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสร้างความสะดวกสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นหันหน้าหันข้างเพื่อยกน้องขึ้นลงรถ หรือว่าหันหลังนะคะสำหรับน้องเด็กอายุน้อยๆอยู่ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนุ่มนะคะ แล้วก็โอบรัด body ของน้องได้ดีมาก น้องเวลาน้องนั่งน้องก็จะสบายนะคะ